ถ้าคิดถึงความเป็นจริงของชีวิตใครบ้างอยากจะเจอความเจ็บปวดและจะต้องมาทะเลาะกับคำว่าครอบครัวของตัวเองเนาะ เอาจริงๆนะ บางทีนี่แหละก็เป็นจุดบ่อเกิดที่ทำให้เรารู้สึกคิดว่าสิ่งที่เรามานั่งคุยกันอยู่ทุกๆวันเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง กับหัวอกหัวใจนะ กับสิ่งที่ เขาเรียกว่าไงอะ พ่อแม่คำว่าครอบครัวเขาเป็นผู้ให้ชีวิตของเรา เป็นผู้ดูแลจนเราเติบโตขึ้นมา จนเรามีโอกาสได้ มาเป็นผู้ให้ก็ต่อเมื่อยามโตขึ้น โอเค จิตสำนึกการดูแลครอบครัว มันมีหัวใจของพวกเราอยู่แล้วนะคะ แต่สุดท้ายแล้วผู้สร้าง ผู้หา กับผู้นั่งรับ เนาะแล้วคนที่พ่อแม่ห่วงมากจนทำให้คนไกลบ้านมีความรู้สึกน้อยใจเสียใจนะคะและก็เนาะ เสียความรู้สึก กับครอบครัวตัวเอง เนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งที่ว่าโอ้โห ทุกๆคนพดังออกมาว่าฉันก็เจอ หนักกว่านี้แบบนี้แบบนี้แบบที่ เมื่อก่อนถ้าไม่มีโลกออนไลน์เนาะไม่มีโลกออนไลน์ไม่มี Facebook ไม่มี YouTube เราไม่ได้เห็นเลยนอกจากรอบตัวสำหรับมุมมองของยายจ๋าถ้าไม่ได้อยู่ตรงนี้ยายจ๋าไม่ได้เห็นโลกกว้างขนาดนี้นะคะเราเพียงแค่ว่าเรามีกินเรามีใช้เรามีโอกาสช่วยเหลือครอบครัวตัวของเราคนเดียว และตอนยามลำบากหรือยามเจออะไรปัญหาเราแก้ไขปัญหา ผ่านไป และก็จะบอกตัวเองว่าโอ้โหไม่น่าเลยนะอันนั้นคือตอนที่เรายังไม่มีสติหรือยังไม่เข้าใจหรือยังไม่เห็นโลกกว้างที่เขาเจอปัญหาหนักกว่าตัวเองนะเราก็จะ เขาเรียกว่าสิ่งที่เราเจอหนักที่สุดในชีวิต นี่คือข้อว่าการที่เราจมปากกับปัญหาของตัวเอง นะแล้วไม่เปิดใจ รับรู้เรื่องของคนอื่นเราจะมองว่าตัวเองนี่แย่สุดๆในชีวิตต่ำสุดๆกับสิ่งที่เจอหนักที่สุดในโลกนี้กับตัวเราแต่พอเรามาเปิดโลกกว้างในโลกออนไลน์ได้มาพูดคุยกับทุกคนกลายว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั่วโลก เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ เจ็บปวดกันทั่วหน้านะคะ กับชีวิตเมียฝรั่งในต่างแดนหรือชีวิต คำว่าเสาหลักต้องบอกอย่างนี้เลยนะไม่ว่าอยู่ในเมืองไทยหรือ อยู่เมืองนอกเนาะ คนไหนที่เริ่มต้นเป็นเสาหลักเป็นลูกเก่ง เป็นผู้ดูแลครอบครัว นะคะกลายเป็นสุดท้ายไม่มีใครห่วง หลายคนบอกว่าก็แม่ไม่ เขาเรียกว่าไงก็แม่ รักลำเอียงไงห่วงคนที่แย่ เนาะ ความรักนะเอาตรงๆยายจ๋าก็ยังเชื่อมั่นว่าพ่อแม่รักลูก แต่ความเก่งของเรามันทำให้เขาลืมเรา นะ ทำให้เขาลืมเรามันเป็นสิ่งที่น่าเสียใจ ความเก่งของเรามันทำให้เขาไม่ห่วงเรานะ ลืมให้กำลังใจเราคนเก่ง แต่ก็ย้อนมาถึงตัวเองอะสำหรับยายจ๋าในทุกเรื่องราว ถ้าแม่จะทำอะไรพ่อจะทำอะไรจะมีคำถามถึงเราก่อนเสมอ ก่อนที่จะไปหาพี่หาน้องก็คือการเล่าสู่กันฟังเนาะย้ำนะ แล้วก็จะบอกว่าช่วยได้ก็ช่วยแต่ช่วยไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถึงแม้จะทุกข์ขนาดไหน นั่นก็คือความคิดของแม่เล่าสู่กันฟัง แต่พ่อแม่บางคนใช้คำว่ามึงเก่ง ใช้คำว่า มึงหาได้มึงทำได้มึงมีผัวฝรั่งมึงมีโอกาสกว่าคนอื่น แต่ไม่ได้ถามเลยว่าระยะ 10 ปีหรือ 20 ปี หางานหาเงินมาจากไหนแล้วแรงวันนี้ของลูกสาว จะมีแรงหาใหม่ได้เท่าเดิมไหม แต่การที่ซื้อของหรือทำอะไรในบ้านให้กับพ่อกับแม่ถ้าตกลงปรึกษาฝ่ายผู้สร้างผู้หานะคะก่อนด้วยเหตุผลเป็นธรรม เอาจริงๆคนต่างแดนเนี่ยเราเข้าใจนะ เราเข้าใจและเรายอมรับด้วยว่าเป็นยังไง เพราะสิ่งที่เราทำก็อยากให้พ่อแม่มีความสุขอยู่แล้ว เพียงแค่ให้เกียรติให้โอกาสหรือว่าให้สิทธิที่เราควรออกความคิดเห็น ไม่ใช่เอาแค่สั่ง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 หรือแสดงออกว่าเราไม่มีคุณค่าเลยคำว่ามึงเก่งมึงหาใหม่ ถามก่อนไหมว่าแรงลูกน่ะจะมีแรงหาได้อีกไหม ต้องย้อนตรงนี้คือจุดปัจจัยเราย้ำย้ำซ้ำนะคะก็ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ทางเมืองไทยเนาะฉันไม่เป็นแบบนี้นะฉันลูกรักลูกฉัน ฉันขอให้ลูกฉันแค่ไปเติบโตนะแต่ลูกฉันก็ใส่ใจหันมาดูแลฉันเป็นอย่างดี นี่คือปัจจัยเอาจริงๆ ลูกทุกคนไม่มีใครทิ้งพ่อแม่หรอกนะคะยิ่งคุณได้เข้ามาแบบนั้นแล้วเนี่ยคุณคือผู้โชคดีที่ควรรักษาหัวใจแล้วก็ควรถนอมความรู้สึกของลูกสาวคนที่ให้คุณมาตลอดชีวิตด้วยไม่ว่าลูกสาวลูกชายนะคะทุกคนเนาะควรรักษาควรให้เกียรติ ควรให้กำลังใจควรรู้จักให้ลูกๆคนอื่นเกรงใจ หัวอกผู้หาผู้สร้างนะคะและคำพูดของแม่บางคนที่บอกว่า เออทำไว้เถอะ ซื้อไว้เถอะเนาะมึงคนทำก็เป็นของคนทำคำนี้มันยึดมั่นไม่ได้สำหรับบางครอบครัวนะคะมันยึดมั่นไม่ได้เลย มันก็เลยสร้างความเจ็บปวดให้เราได้มาพูดคุยกันเนาะแต่ก็ขอบคุณนะคะ ที่เจ้าของเรื่องอนุญาต เจ้าของเรื่องส่งมาให้ยายจ๋าเอามาพูดคุยจะได้เห็นความเป็นจริงว่ามันมีอย่างนี้จริง ๆ แต่แม่ๆที่เข้าใจลูกนะคะคนเราหลงผิดได้ แต่ก็อย่ามากจนเกินไปจนเห็นแก่ตัวจนรีดเลือดลูกสาวของท่าน คนที่อยู่ไกลคำว่าลูกสาวก็คือเลือดอีกคนหนึ่ง ย้อนคิดนึกถึงสมัยตอน อยู่เมืองไทยหรือลูกสาวทำงานเมืองไทยมีผัวไทย นะ ก็ไม่ได้ส่งเงินเดือนให้พ่อแม่นะ ถูกไหมนอกจากเวลาเจ็บป่วยเท่านั้น บางทีช่วยบ้างเป็นบางครั้งคราว แต่ไม่ใช่แบบนี้ แต่พอได้ก้าวขั้นหนึ่งมาทำงานต่างแดนสองมีผัวฝรั่งหรืออะไรอะไรนะคะได้ก้าวเป็นผู้ให้ได้ คุณกลับกดดันได้รีดรีดรีดคำว่ารีดแล้วสร้างเผื่อไว้ให้กับเขาแบ่งปันถูกต้อง มันก็โอเค แต่รีดเพื่อไปบำรุงบำเรอ ลูกอยู่ใกล้ที่แย่ นะที่แย่คำว่าแย่เกิดขึ้นกับคนคนนั้นเพราะอะไร นะเพราะคุณเอาเงินตรงนี้ไป spoil นะจากลูกผู้หาให้ไปดูแลคนนั้นจนเขาลุกขึ้นไม่เป็นยื่นไม่เป็น คอยแก้ไขปัญหาคอยวิ่งตาม นะคะกลายเป็นความห่วงหาจริงๆแล้วมันต้องก่อเกิดจากหัวอกคนเป็นแม่ด้วยคำว่ารักลูกไม่เท่ากันคำนี้ก็ไม่ผิด คำว่าคุณห่วงคนใกล้เพราะมันแย่เพราะคุณ เขาเรียก spoil เนาะตั้งแต่เขาแรกๆจนเขารู้สึกยืนไม่เป็น นะคะนี่คือปัจจัยหัวใจ ทำยังไงอะ ทำยังไงอะถ้าวันนี้ยังไม่สายหรือวันนี้ เนาะ ยังแก้ไขปัญหาหรือรักษาความรู้สึกของลูกสาวคนไกลได้เนี่ย ยายจ๋าวอนฝากแม่ๆทุกท่านนะคะไม่ว่าลูกสาวทำงานในเกาหลีไม่ว่าลูกสาวที่มีเมีย มีผัวฝรั่ง ในต่างแดนหรือลูกสาวของท่านที่อยู่เมืองไทยเป็นผู้ดูแลท่านไม่ว่าน้อยหรือมากเขาก็ไม่เคยทิ้งท่านลองย้อนคิดพินิจพิจารณากับคำพูดเจ็บๆหรือสิ่งที่ทำมันยุติธรรม กับคน หา ผู้สร้างผู้ให้ แล้วจริงเหรอถามหัวใจแม่ดูนะคะและถ้าเกิดมีโอกาสได้หันหน้ามาคุยกันนะปรับความเข้าใจกัน คนไกลที่นอนป่วยใจป่วยจิตเสียใจร้องไห้นะคะแม้กระทั่งร่างกายอาจจะไม่ได้กลับไปหาคุณเลยเนี่ยยังจะได้รู้สึกขอใช้คำนี้ถ้าตายก็จะได้ตายตาหลับ นะ หลายคนป่วยอยู่ในต่างแดน ไม่มีทางไปไม่มีกำลังใจ ไม่มีแม้แต่คนจะถามสักคำว่ากลับมาเถอะลูกมาตายบ้านเรากลับมาเถอะแม่ มาตายบ้านเราเดี๋ยวหนูจะดูแลในทีสุดท้าย หลายคนยอมโสตัวเองและทุกคนตัดสินใจคำเดียวเลยว่า ตายอยู่นี่แหละ ไม่เอาตัวเราไปเป็นภาระ ให้กับใครเพราะไม่มีเงินหอบไปให้ใครแล้วในตอนนี้ คำนี้เจ็บปวดเด้พี่น้องจริงๆลองพินิจพิจารณาดูเนาะก็หวังว่าการพูดคุยทุกวันตอกย้ำตอกย้ำนี้จะ ทำให้หลายๆท่านได้ กลับตัวกลับใจ เนาะนึกถึงความดีของลูกสาวคนไกล เพื่อมีกำลังใจในสุดท้ายของชีวิต ได้นะคะ